คนพวกนี้อาจจะทักทายกันอย่างนี้แล้วมั้งให้อย่ากลัวไปเลย
คนต่างถิ่นพวกคนบุกรุกคิดจะมาขโมยทองเรา
ไม่ได้อาจจะพูดเปรียบเลยแปลว่าเออแปล
กินแกให้หมดเลย <laughs> เฮ้ย
หนีแล้ว ขาเป็นตะคริวจะหายได้ ต้องหยุดออกแรงที่ขานะ
จริงด้วย
ดีนะเนี่ยที่เรามาที่นี่ด้วยกันน่ะถ้าเราได้ทองก็จะได้ไม่ต้องขายโรงแรมอ่ะก็ดีเลย
เขาตามเรามาไม่ทันแล้วล่ะ
จริงด้วยเขา เฮ้ย
เบ้
มาดักจับนะ
เบ้เจอแล้ว
ด้วย
ไหน
ตามมาเปล่าเนี่ย เราปลอดภัยแล้ว
ฮ่าฮ่าเขาคงจ่อยไม่กล้าแย้มกับลอร์ดเฮอร์แมนปู่ผู้กล้าหาญที่สุดในมหาสมุทรทั้งเจ็ด
นี่มาดูข้างล่างนี่แล้วข้างล่างเนี่ย